สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรทุกคนนะครับเนาะ หลังจากคลิปที่แล้วห่างเหินกันไปโดนครับ การเผาถ่านด้วยท่อปูน ได้ ลองเผามาก็พ้อปัญหาข้อดีข้อเสียของมัน ข้อดีก็คือเผาถ่านได้ดีอยู่ ข้อเสียคือมัน สิไหม้บ่ค่อยเบิดปานใดครับ ก็เลยคิดหาวิธี หาวิธีเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิไหม้เบิด แบบบ่ต้องได้เผาซ้ำ ก็เลยไปเห็นท่อมาครับนี่ครับ เห็นท่อเหล็กแป๊บเหล็กนี่แหละครับ เสี่ยวกลมเอาสี่เหลี่ยมก็ได้ครับ นี่ครับเงาสูงประมาณนี้ มาแก้ไขแก้ว่ามันเป็นหยัง ผมเอา เหล็กอันนี้ตอกตะปูใส่ได้เลยครับ ผมก็เลยเอามา เพื่อหยัง เพื่อเฮ็ดแปลวเฮ็ดป้องหายใจมัน มันจะได้ไหม้ลงไปเลิกๆครับ มันจะบ่ได้ไหม้ตั้งเทิง หลังจากหา ลองเบิ่งวิธี เผาถ่านด้วยท่อปูนนะครับเนาะ นี่ครับ เอามาค้างไว้จั่งซี้ นี่เอามาค้างไว้ ครับ เดี๋ยวเราก็เอาไม้ลง เอาไม้ลงครับ คือเก่าแหละครับ เอาไม้ส่วนที่เผาบ่ไหม้ลงก่อน ไม้ลง นี่ครับ นี่ท่อครับ นี่เด้อครับ ให้มันลอยขึ้นจักหน่อย อย่าให้มันติดพื้นนะครับ นี่ เอาเอาตะปูตอกคัดไว้ให้มันลอย ลอยขึ้นจักหน่อย ให้มันเหนือพื้นประมาณคืบหนึ่งครับ เพื่อหยัง เพื่อให้มันดูดความร้อนลงไปหั่นแล้วออกท่อนี่ครับ นี่ปล่องท่อ ท่อนี่ก็สามารถเฮ็ดน้ำส้มควันไม้ได้ครับ ให้มันออกมานี่เราก็หาแนว มาใส่ปากมันแล้วก็เป็นน้ำส้มควันไม้ได้ครับ สามารถผลิตน้ำส้มควันไม้ได้ ผมก็ลองเบิ่งลองวิธีเผามา ก็เกิดข้อสงสัย อ้าว มันคือไหม้บ่ค่อยเบิด ไหม้บ่ค่อย เกลี้ยงปานใด ก็เลยหาวิธีครับนี่ ลองเบิ่งครับวิธีนี้มันสิเป็นจั่งใด ผลสรุปมันสิออกมาจั่งใดครับ มาลองเบิ่งกันครับ นี่ครับ หาท่อหาง่ายๆนะครับ สิเป็นแป๊บกลมแป๊บเหลี่ยมก็ได้ เอา ช่องประมาณนิ้วคูณสองนิ้วนี่แหละครับ อันนี้แป๊บเหลี่ยม กลับบ้านไปได้มาไปพ่อพอดีก็เลยเอามาครับ สิมาลองเผาเบิ่งว่ามันสิไหม้เบิดบ่ นะครับ เดี๋ยวให้ลูกเก็บไม้ลงก่อน ซอยกัน เก็บไม้ลงเรียง ปกติแล้วครับ เรียงไว้ นี่ครับทอ นี่ครับ ครับหลังจากที่เราเอาไม้ใส่เรียบร้อยแล้วเราก็เอาฝาปิดคือเก่านะครับเนาะเฮ็ดตามสูตรแบบเก่าเลย แต่ว่าเราก็เอาดินมานี่กบครับ เนี่ยเราเผาแล้ว ควันเขาก็หยอหมองป่องที่เราเตรียมไว้ นะครับ เอาดินปิดเลย คือแบบนี้เฮ็ด แบบพัฒนามากครับ พัฒนาจากเก่าที่เฮารอดน่ะเฮาจังปิด อันนี้เฮาปิด เฮาจงตะป่องไว้นะครับ มันจะออกจากป่อง นี่ครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติม หมองป่องนี่เลยครับ เพิ่มเติม เราสามารถที่ เก็บน้ำส้มควันไม้ก็ได้ครับนี่ครับ ก็หาท่อมาต่อแล้วก็เฮ็ดให้เป็นน้ำส้มควันไม้ได้ นี่ครับ เพิ่มเติม เพิ่มเติมเตา เผาถ่าน ด้วยท่อปูน นะครับท่อซีเมนต์เฮา เฮาก็มาเผา เฮ็ดเพิ่มเติมได้ครับ นี่ครับ นี่ปองเขา นี่คือปองจุดนะครับ จุดเฮาปล่อยเข้าไป ครับบางคนก็ย่านว่ามันแตก มันสิบ่ระเบิดบ่เขาเพิ่นถามมา บ่ระเบิดครับ เพราะว่ามันมีหมองออกอยู่มันบ่ได้มี การอัดอากาศข้างในครับ เพราะว่ามีปล่องออกอยู่บ่ต้องย่านมันสิระเบิดครับ นี่ครับเขาออกมาจังสี่แหละครับควัน นี่ครับ นี่คือการปรับปรุง เพราะว่า ตอนบ่ทันได้มีปล่องนี่มันสิ ไหม้บ่ค่อยดีปานใดไหม้บ่เบิด เราลองหาวิธีมาปรับปรุงมันเบิ่ง ง่ายๆครับ หาท่อ แป๊บ ท่อกลมท่อเหลี่ยมก็ได้ครับเอามาใส่ บ่ต้องลงทุนหลายเราไปหาเศษท่อมา เห็นโพประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือเผาเรียบร้อย รอตะเก็บครับ แต่ถ่านเขาสิออกมาสมบูรณ์ขนาดใด เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ พี่น้องท่านใดที่เบิ่งคลิปที่แล้ว ว่ามันใหม่บ่ดีลองเฮ็ดคือผมก่อนครับ ซอยบอกวิธีมากก็ได้ว่าเฮ็ดจั่งใด เฮาหาวิธีประหยัด ซอยกันครับเฮาบ่ต้องไปซื้อถัง แพงๆ ถังเหล็กเพิ่นถังสองร้อยลิตรเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดมามันก็แพงจักหน่อย นี่ครับเฮานี่เผาแบบนี้มันก็สิได้หลายเทื่ออยู่ ครับปานความรู้กันมาไผมีไอเดียจังไดแชร์มาได้เด้อครับเด้อ ลองแชร์มาเบิ่ง ครับ พอเฮาเผาได้ประมาณสองมื้อเฮาสิลองมาเปิดเบิ่งครับมาลุ้นกันครับพี่น้องว่า มันสิเป็นยังไงครับเนี่ยครับผมเอาแนวปิดไว้ เอาไป มาลุ้นกันครับ ว่าสิเป็นถ่านบ่ ครับ เปิดฝาก่อนเลยอันดับแรก ฮึบ สิได้ถ่านบ่ผมยัดบ่เต็มเลยครับ ผมยัดบ่เต็มครับนี่ เผาพอประมาณ เบิ่งว่าสิได้ถ่านหลายปานใดว่าเขาสิเป็นถ่านบ่ครับเบิ่งเด้อ นี่ได้ผลดีครับ นะครับ สิได้พอสอบบ่เพราะว่าผมยัดบ่เต็มครับ ผมลองเบิ่งก่อน ครับเอามาเก็บถ่านกันครับ ว่าเขาสิไหม้ฮอดข้างล่างบ่เด้อ นี่ครับเอามาเก็บถ่านนี่ยังเป็นท่อนอยู่ดีอยู่ครับ ใช้เวลาเผาประมาณหกชั่วโมงครับ ห้าถึงหกชั่วโมงเนี่ยครับไหม้ดีครับ แล้วก็ปิด ตัวเตานี่ผมหกชั่วโมงครับผมปิด น่าจะห้าชั่วโมงที่พอดีอันนี้หกชั่วโมงผมมาปิดแต่ว่าก็เป็นถ่านดีครับเนี่ย นะครับ ผมบ่ได้ยัดหลายครับเตานี่ยัดน้อยๆเอาใส่น้อยๆพอได้เผา นะครับ เป็นถ่านดีย่างคักเลยครับ เดี๋ยวถ้ารุ่นข้างล่างกันครับว่าจะเป็นยังไงหลังจากที่เอาท่อเหล็กตัวนี้มานะครับ เห็นบ่เอาเป็นดีครับท่านนะ เอาทิมพักท่านไว้ประมาณ สองมือครับ สองมือสองคืนนี่แหละบ่ถึงสองมือดอกสองคืน มันก็สิเย็นพอดีครับ แต่ที่พ่อข้างล่างนั่นครับไม่ดีครับ สภาพก็เหมือนเดิม นะครับ อืม ไม่ดีครับไม่ดี ถ้าเบิ้งทอนยังไง เก็บทางมันครับ โอ้ข้างล่างไม่ดีอยู่ครับบัดนี้ เพราะหนานี่ที่ร่องใช้ในใส่ท่อเหล็ก ที่ใหม่มหอดข้างล่างครับอันนี้นี่ครับกรอบดีทาน ได้เป็นก้อนดีครับ อืม นะครับ อันนี้มันเพาะ โดนยังไงครับอันนี้ใหม่ดีป่ะ <laughs> ว่า โดนไงแตกดีครับ นี่ครับ ครับใช่สิเกือบสอบกลัวนะครับ อืม ตอนนี้ใหม่ดีครับ ตอนนี้ไงกับใหม่ครับ เพื่อ ใส่สอบพอได้ตอนนี้ นี่ครับ เอาไว้ก่อน จะได้ประมาณสอบ กลัวๆครับ ไม่หอดข้างล่างเลย
เราถึงจะไหนเลย เอาท่านสิ
เอาทาน
โอ้ยดีจังเลย
ครับ
นี่นี่ก็จะดินดินบาทที่นี่ บาทเอามาเอามา ออกแล้วแล้ว บาทนี้ ว่าท่านหมดหลาย ไฟก็ไหม้ เหลือจะสามสอบอีกแล้ว
ได้สอบกลัว เสาหนึ่ง
หมูจักโตมันเถอะ
ฮะ
หาโตบอก ได้ไปเจ็ดสิบแปดสิบ
ยังยัง
นี่
โอ้
เอองับออก
ไม่หอดข้างล่างเลย
ฮะ
ครับท่อนข้างล่าง
เอองับออกเออออก
กอปี นี่ครับได้แล้วหนึ่งกระสอบยังเหลืออีกประมาณ เครื่องสอบ ได้ครับเดี๋ยวเอากระสอบก่อน
ใครอยู่ตัวมีหมองเลี้ยงงัว
เครื่องกระสอบ นี่กระสอบหนึ่ง นะครับ
ที่เขาว่าสั่นแพงหลาย
เดี๋ยวตอนนี้ ใส่ นี่ครับ บท ผลสรุปคือ ใส่ท่อแล้ว ไม่ดีครับไม่หอดข้างล่างเลย ไม่ทุก อันเลยครับไม่ดีพร้อม ได้ท่านนี่พร้อมครับ ครับ ที่เหลืออยู่นี่ประมาณได้อยู่ประมาณสอบกัวถังหนึ่ง เพราะผมเอาถังหน่อยเห็ด นะครับ ได้ผลดีครับ สำหรับคลิปนี้นี่ครับ ได้ผลดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อเอาผ้ากันไปเฮ็ดกันแบบประหยัด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ